สวัสดีนะครับ ชาวมิวโซเดียนทุกคน และวันนี้อยู่กับผมนะครับ โอจากช่องของ WhatdaGames และแล้ววันนี้เราก็อยู่กันอีกแล้วนะครับ กับเกม Mu Archangel นะครับ
ร่างแยกไม่ออกบอกหนูแก้ปัญหาร่างแยกไม่ออก หลังจากตอนก่อนนะครับที่เราได้นำเสนอไปนะครับว่าเป็นปัญหาของ Wiz Agi นะครับ ซึ่งในหมวดคุณสมบัติหมวด Diff นะครับผมมันมีปัญหาตรงคุณสมบัติที่ ปรมาจารย์แห่งภาพสะท้อนครับ แล้วก็ความจริงภาพสะท้อน ซึ่ง พอ skill นี่มันไม่ออกนะครับ เสียหายใหญ่หลวงเลยนะ เพราะว่ามันมาพร้อมกับเอฟเฟกต์การลดฟื้นฟูพลังชีวิตของเป้าหมายนะครับ เราต้องเจอศัตรูที่ลดที่มีการฟื้นฟูเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นไนอีไน เอส ที อาร์ เอล อะไรพวกเนี้ยมันต้องฟื้นฟูหมดเลยนะ แล้วพอไม่ออกปุ๊บเนี่ยครับอ่าเอฟเฟกต์พอไม่ออกปุ๊บก็ทำให้ Wiz Agi เนี่ยง่อยไปเยอะนะแถมแฝดทำลายล้างนะ ซึ่งเราจะได้โล่ขึ้นมานะทุกครั้งที่ภาพสะท้อนของเราเนี่ยโดนทำลายนะมันก็ไม่ออกด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยผมก็เลยจะมาแนะนำแนวทางการแก้ไขนะครับ ตรงนี้ก็ยังเป็นที่ถกเถียงกันอยู่นะ เพราะหลายๆคนเนี่ยได้ดูคลิปก็ยังบอกว่าเฮ้ยผมก็ออกนะครับพี่ไม่เห็นมันไม่ออกเลยนะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมก็ยังไม่มั่นใจนะครับที่เขาบอกว่ามันออกปกติเนี่ยหมายถึงว่าออกทีๆออกรัวๆออกทุกครั้งที่อย่าง skill มันสมควรจะออกหรือเปล่า หรือสิบครั้งออกทีนึงอย่างนี้มันก็ไม่ไหวนะครับแบบนั้นอย่าเรียกว่ามันออกเลยดีกว่านะมันเรียกว่ามันไม่ออกดีกว่านะครับ ซึ่งหลายๆคนก็อาจจะบอกว่าเป็นเพราะว่ายืนให้ตีหรือเปล่าในในในตอนทดสอบตอนก่อนนะ หรือว่าไม่ตีสวนหรือเปล่านะ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวไปลองตีคนเล่นๆนะครับในครีโซสดูดีกว่านะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงเนาะมันจะออกกี่ครั้ง หรือว่ามันบอกไม่ออกไง เดี๋ยวก็ไปดูจริง ๆ กันดีกว่าครับ ที่ที่รับเทรนดีที่สุดก็คือครีโซสนะเอาพอดีมีลูกแก้วด้วยนะและเป็นลูกสุดท้ายนะครับพอดีมันต้องแย่งกันสุดยอดแน่นอนเลยนะเดี๋ยวเราลองตีไปฮะสังเกตนะครับอันเนี้ยตีไปไปตีแมงป่องทำไมเนี่ยเออเดี๋ยวดูก่อนนะครับ เราจะมา test นะครับ ว่าร่างเงามันออกไหมนะครับ ก็ไม่ออกนะ ไม่ออกไม่ออกนะครับ หลายๆคนอาจจะที่อยากจะบอกว่าก็คือเออ ไม่ตีสวนหรือเปล่า สังเกตเมื่อกี้ถึงจะตีสวน ร่างเงามันก็ไม่ออกนะครับ มันก็ไม่มีอะไรบอแบนะครับแล้วลองตีอีกดูก่อนนะครับ อ่ะ ตีไปนะไม่ว่าเราจะตีเขานะครับเลือดถึงยี่สิบไม่มีออกไม่ออกนะครับ ไม่ออก อันนี้ก็คือจริงๆนะเท่าที่ลองมาไม่ว่าจะเป็นในครีโซสใน ในอะไรก็แทบไม่ออกนะคือมันมีออกแหละบางคนบอกว่ามันมีออกใช่ครับมันมีออกอยู่แต่ว่ามันจะออกแบบว่า นานๆทีออกครั้งนะฮะนานๆทีจะออกครั้ง แบบว่าชาติหนึ่งออกทีหนึ่งอะไรเงี้ยอ่ะเดี๋ยวเราก็เดี๋ยวตีไปเรื่อยนะเพื่อเอาแบบชัวร์เนี่ยเนี่ยต่อให้เราตีแยกกันไม่ออกนะครับ ก็ แล้วคือเหตุพอมันไม่ออกปุ๊บเนี่ยมันลำบากนะครับ เราเสีย skill point ไปแบบเราเสียการอัพคุณสมบัติไปแบบหลายแต้มมากเลยนะครับ อ่ะตีเขาแบบเลือดเราลดเหลือน้อยๆแล้วอ่ะมันก็ไม่ออกเนี่ยไม่ออก เนี่ยเดี๋ยวเราพอดีนะครับเนี่ยเท่าที่เห็นก็คือแบบสรุปได้เลยนะครับ ไม่ว่าเราจะยืนให้เขาตีหรือว่าเราจะตีเขาเองร่างแยกของเราไม่ออกนะ ดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาแก้ปัญหากันดีกว่านะครับ วิธีที่หนึ่งนะครับก็คือให้เราทำใจนะครับ ซึ่งผมไม่อยากจะใช้วิธีนี้เลยนะ มันแย่มากนะ ส่วนวิธีที่สองเนี่ยก็คือรอให้ทีมงานเขาแก้ไขอัพแพทออกมา หรืออะไรก็ตามแต่ที่จะสามารถแก้ได้นะครับ ซึ่งอันนั้นมันก็อาจจะช้าไปสักหน่อยนะ ไม่รู้เขาจะแก้กันให้เมื่อไหร่นะครับ แล้วก็วิธีที่สามนะก็คือการรีคุณสมบัตินะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ ซึ่งแน่นอนนะครับ วิธีนี้มันต้องใช้เพชรนะครับ เรากดซื้อไปนะครับ เราจะได้คัมภีร์รีเซ็ตคุณสมบัติมานะ ก็พอได้มาเสร็จแล้วเนี่ยปุ๊บ เดี๋ยวเราก็จะมารีคุณสมบัติ ไปในส่วนที่มันมีประโยชน์มากๆกว่าไอ้สกิลคุณสมบัติที่มันไม่ออกนะ ก็กลายเป็น วี ไอ พี สองละแต่แดนะ โอเค เราเข้าไปที่รีคุณสมบัตินะ กดยืนยันเสร็จปุ๊บ แต้มมันก็จะรีให้เราทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวเราจะมาอัพนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่เผื่ออัพไปแล้วอยากจะรีก็เข้ามารีตามได้เลยนะครับ อันดับแรกเราก็จะไปแบบผมจะรีไปเร็วๆหน่อยนะครับ ก็เพื่อนอัพตามได้เลยครับ เอาละครับก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับสำหรับสไตล์การอัพคุณสมบัติของแต่ละคนเนี่ยมันก็แล้วแต่ใครจะเล่นในแนวทางไหนนะชอบ เอ ที เค ชอบ ดิฟ หรือว่าจะอัพร่วมกันตัวนี้มันไม่มีผิดมีถูกนะครับเพื่อนก็สามารถอัพในแนวทางหรือว่ารูปแบบที่อยากจะเล่นได้แต่ถ้าใครอยากจะอัพตามก็ได้เช่นเดียวกันนะครับสำหรับวันนี้ก็สำหรับใครที่เบื่อๆนะครับรู้สึกว่าร่างแยกมันไม่ออกแล้วแบบว่าแต้มมันก็แบบเสียไปเยอะมากนะก็ซื้อแพ็คนะครับ สามสิบพัทเนาะร้อยสี่สิบกว่าบาทนี่แหละนะครับ ก็เอาได้เพชรมานะก็รีใช้สองร้อยเพชรก็ถือว่าคุ้มค่านะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเขาจะอัพแก้ให้เราเมื่อไหร่นะครับ หลายๆคนที่เล่นไปก็จะได้แบบไม่ได้ไม่ได้แบบเสียแบบเสีย self เสียความรู้สึกนะก็ลองไปอัพไปรีใช้กันดูนะครับสำหรับใครที่ดูแล้วนะครับ ชอบใจก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วสำหรับใครที่ชอบคลิปวิดีโอที่ดีๆมีสาระอย่างนี้ก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามไปด้วยนะครับ แล้วเวลาที่ผมอัพคลิปลงนะมันจะได้แจ้งเตือนเด้งขึ้นมานะครับ แล้วอย่าลืมนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าส่วนจะเป็นเรื่องอะไรนั้นก็เดี๋ยวรอติดตามชมนะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ ขอบคุณที่รับชมครับผม